พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค พระสูตรที่หนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า คำว่าภาระ ได้แก่อุปทานขันธ์ทั้งห้า คำว่าการถือภาระ ได้แก่การถืออุปทานขันธ์ทั้งห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ผู้นำภาระไป ได้แก่บุคคลซึ่งมีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น การถือภาระ ได้แก่ตัณหา อันทำให้เกิดในภพอีก อันประกอบด้วยความเพลิดเพลินยินดี อันทำให้ยินดีนักในสิ่งนั้นๆ ตัณหานั้นได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา การวางภาระ ได้แก่ การคลายโดยไม่เหลือ การทิ้งโดยไม่เหลือ การสละโดยไม่เหลือ การเลิกโดยไม่เหลือ การหลุดพ้นโดยไม่เหลือ การไม่เกาะเกี่ยวโดยไม่เหลือซึ่งตัณหานั้น ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว จึงตรัสเป็นพระคาถาว่า ขันธ์ห้าเป็นภาระ บุคคลชื่อว่านำภาระไป การถือภาระเป็นทุกข์ในโลก การวางภาระเป็นสุขในโลก ผู้ทิ้งภาระหนักแล้ว ไม่ถือเอาภาระอื่น ชื่อว่าถอนตัณหาทั้งรากแล้ว ชื่อว่าหมดความอยากแล้ว ชื่อว่าดับรอบแล้ว ดังนี้ พระสูตรที่สอง ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น พระองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราจะแสดงธรรมที่ควรรอบรู้ และการรอบรู้ให้เธอทั้งหลายฟัง เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี เราจะแสดงให้ฟังในบัดนี้ ตรัสอย่างนี้แล้วก็ตรัสว่า ธรรมที่ควรรอบรู้นั้นได้แก่อะไร ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ความรอบรู้นั้นได้แก่สิ่งใด ได้แก่ความสิ้นไปแห่งราคะ โทสะ โมหะ ดังนี้ พระสูตรที่สาม ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ไม่รู้ยิ่ง ผู้ไม่รอบรู้ ผู้ไม่คลาย ผู้ไม่ละ ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่อาจสิ้นทุกข์ได้โดยแท้ ส่วนผู้ที่รู้ยิ่ง ผู้รอบรู้ ผู้คลาย ผู้ละ ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงจะสิ้นทุกข์ได้ดังนี้ พระสูตรที่สี่ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความยินดีด้วยความพอใจอันใด มีอยู่ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เธอทั้งหลายจงละความยินดีด้วยความพอใจอันนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้น เป็นอันว่าเธอทั้งหลายได้ละรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเสีย ได้ตัดรากเสียแล้ว ได้ทำให้เหมือนตาลยอดด้วนเสียแล้ว ทำไม่ให้เป็นอีกแล้ว ทำไม่ให้เกิดอีกต่อไป พระสูตรที่ห้า ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น พระองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อก่อนตรัสรู้ เราได้คิดว่า สิ่งไรหนอเป็นคุณเป็นโทษ เป็นเครื่องสลัดออกแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แล้วเราก็คิดได้ว่า สุขโสมนัส คือความสุขความยินดีอันใด เกิดขึ้นเพราะอาศัย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สุขโสมนัส คือความสุขยินดีอันนั้นแหละ เป็นคุณแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณอันใด เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นั่นแหละเป็นโทษแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ การกำจัดความยินดีด้วยความพอใจ ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นั่นแหละเป็นการสลัดออกแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้ยิ่งตามเป็นจริง ซึ่งคุณและโทษ และการสลัดออกแห่งอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้อยู่ตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่า เราได้รู้ดียิ่งด้วยตนเองในโลก กับทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก สมณพราหมณ์ เทพยดา มนุษย์ทุกหมู่เหล่า เมื่อใดเราได้รู้ยิ่งตามความเป็นจริงซึ่งคุณและโทษ และการสลัดออกแห่งอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้ เมื่อนั้นแหละ เราจึงยืนยันว่าเรารู้ดีเองอย่างยิ่งในโลกนี้ กับทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก สมณพราหมณ์ เทพยดา มนุษย์ทุกหมู่เหล่า บัดนี้ความเห็นได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ ความเกิดครั้งนี้มีในที่สุด บัดนี้ไม่มีความเกิดอีกแล้ว พระสูตรที่6 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราได้เคยแสวงหาซึ่งคุณและโทษ และการสลัดออกแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เราก็ได้พบแล้ว ได้เห็นแล้วด้วยปัญญา เรายังไม่รู้ยิ่งตามความเป็นจริง ซึ่งคุณ โทษ และการสลัดออกแห่งอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้ตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่า เรารู้ดีเองอย่างยิ่ง ซึ่งความรู้ชอบด้วยตนเอง อันเป็นความรู้อย่างยอดเยี่ยมในโลกนี้ กับทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก สมณพราหมณ์ เทพยดา มนุษย์ทุกหมู่เหล่า เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงแล้ว เราจึงได้ยืนยันออกไป ความรู้ความเห็นได้เกิดแก่เราแล้วว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ การเกิดครั้งนี้มีในที่สุดแล้ว บัดนี้ไม่มีการเกิดอีกแล้ว พระสูตรที่ 7 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าไม่มีคุณแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สัตว์โลกทั้งหลายก็ต้องไม่ยินดีในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เพราะเหตุที่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีคุณ สัตว์ทั้งหลายจึงยินดีในกองแห่งขันธ์ห้านั้น ถ้ากองแห่งขันธ์ทั้งห้าไม่มีโทษ สัตว์ทั้งหลายก็คงไม่เบื่อหน่ายต่อขันธ์ห้า เพราะเหตุที่ขันธ์ทั้งห้าเป็นของมีโทษ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายต่อขันธ์ห้า ถ้าการสลัดออกแห่งขันธ์ห้าไม่มี สัตว์ทั้งหลายก็สละออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ เพราะเหตุที่การสลัดออกจากขันธ์ห้ามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงสลัดออกจากขันธ์ทั้งห้าได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายยังไม่รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งคุณ โทษ และการสลัดออกแห่งขันธ์ห้านี้ตราบใด สัตว์ทั้งหลายในโลกก็ยังไม่ชื่อว่าหมดความรัก หมดความเกาะเกี่ยว เป็นผู้หลุดพ้น เป็นผู้อยู่ด้วยใจ อันมีเขตแดนอยู่ตราบนั้น เมื่อใด สัตว์ทั้งหลายรู้ยิ่งตามความเป็นจริง ซึ่งคุณและโทษ และการสลัดออกแห่งขันธ์ทั้งห้านี้ เมื่อนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าหมดรัก เป็นผู้ไม่เกาะเกี่ยว เป็นผู้หลุดพ้น อยู่ด้วยใจอันปราศจากเขตแดนดังนี้ พระสูตรที่ 8 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น พระองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ใดยินดีเพลิดเพลินต่อรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเพลิดเพลินต่อทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ไม่พ้นทุกข์ ส่วนผู้ใดไม่เพลิดเพลินต่อรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ผู้นั้นเรากล่าวว่าเป็นผู้พ้นทุกข์ ดังนี้ พระสูตรที่ 9 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ความเกิด ความตั้งอยู่ ความเกิดเฉพาะ ความปรากฏขึ้นอันใด แห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันนั้นแหละเป็นความเกิดแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโลกทั้งหลาย เป็นความปรากฏแห่งชรามรณะ ส่วนความดับ ความสงบ ความสิ้นไปอันใด แห่งกองขันธ์ทั้งห้า อันนั้นแหละเป็นความดับทุกข์ เป็นความสงบโลก เป็นความสิ้นไปแห่งชราและมรณะ ดังนี้ พระสูตรที่ 10 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราจักแสดงอัคคะกับรากเหง้าแห่งอัคคะให้เธอทั้งหลายฟัง เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี อัคคะนั้นได้แก่สิ่งใด ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รากเหง้าแห่งอัคคะนั้นได้แก่สิ่งใด ได้แก่ตัณหา อันทำให้เกิดอีก อันประกอบด้วยความเพลิดเพลินยินดี อันยินดี อันยินดีนักในสิ่งนั้นๆ ตัณหานั้นได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ดังนี้ คำว่าอัคคะในพระสูตรนี้มีคำอธิบายว่า ได้แก่ทุกข์ พระสูตรที่ 11 ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราจะแสดงความแตกหักผุพัง และความไม่แตกหักผุพังให้เธอทั้งหลายฟัง อะไรเรียกว่าความแตกหักผุพัง อะไรเรียกว่าความไม่แตกหักผุพัง รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรียกว่าความแตกหักผุพัง ความดับ ความสงบ ความสิ้นไปแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั้น เรียกว่าความไม่แตกหักผุพัง ดังนี้ จบพระสูตรอันว่าด้วยกองขันธ์ทั้งหลาย